สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมหมูหยองเรซซิ่งได้ฮะหรือหมูหยอง100%ฮะวันนี้ครับก็อย่างที่เพื่อนๆนะฮะที่กดถูกใจไว้วันหนึ่งนะฮะสักวันนั้นก็มาถึงแล้วนะฮะนี่ครับจากพี่โด่งคีรีนะฮะนี่ครับ half frame ครับเป็น all new นะฮะ half frame แต่สติ๊กเกอร์อะไรก็ยังไม่ได้แปะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลองคาดลายวันนี้ฮะเอารถมาแตะพื้นครั้งแรกนะฮะดูทรงรถหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะนี่ครับโฉมหน้าครับนี่ครับพี่โด่งคีรีฮะที่เพื่อนๆติดตามมันอยู่นะฮะ ตัวนี้ฮะนี่ครับเป็นใครไม่ได้ครับนี่ครับนักจิตครับนี่ครับมาดูเองนะฮะวันนี้ฮะยังไม่เมาฮะตอนนี้ยังไม่เมาฮะเดี๋ยวต้องรอสักพักนะฮะนี่ฮะนักจิต อ้าวพี่น้องมาเร็ว เฝ้าเร็วตอนนี้เขาถ่ายทอดสดกันแล้วที่ติดตามมันขอบึงมาตั้งแต่แรงแล้วมาตอนนี้เขาถึงสนามมาแล้วครับ นี่ครับเป็น half frame ครับนี่ครับ ปักเลยครับ ไปทงมาเลยครับคันนี้บอกตรงเลยครับติดกันแท้หน้าครับนี่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ เตี้ยมากนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับจากพื้นนะฮะ เป็น half frame นะฮะ เพื่อนๆกดยอดไลค์มานี่ระวังค้างนะฮะเดี๋ยวเครื่องจะค้างเราจะถ่ายเห็นไหมนะโหยอดไลค์กระจุยเลยนะฮะ ก็นี่ฮะ นี่ครับนักจิตครับยืนดูไกลๆครับนักจิตบอกไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับกลัวขี้ยางกระเด็นนะฮะ <laughs> ยืนดูไกลๆนะฮะ นี่ฮะช่างโด่งคีรีชลบุรีนะฮะวันนี้ก็กับคู่ใจนะฮะแตะพื้นครั้งแรกฮะจากโปรสปีดไทยแลนด์นะฮะส่งเข้าประกวดใน Souped Up Thailand แน่นอนนะฮะเราก็อยู่ที่สนามบางกอกแดกอเวนิวนะฮะคลอง5ปทุมธานีเรานี่เองอ่ะเปิดฉากให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่ครับรถซ้อมก็มีค่อนข้างหลายคันนะฮะจากช่างเบิร์ดหลัก5ด้วยนะฮะอยู่ข้างหลังนะฮะแล้วก็จอดอยู่ข้างๆนะก็หลายคันนะฮะ ไปใช้หลับขึ้นมานะฮะตอนนี้ท่านผู้ชมนะฮะ400 กว่าคนนะฮะเพิ่ง500 กว่าคนนะฮะขึ้นมาแป๊บเดียวนะฮะก็รอสักครู่นะฮะ แชร์เข้าไปนะฮะเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นกันนะฮะ รบกวนเพื่อนๆนะฮะกดแชร์ทีนึงนะกดแชร์ทีนึงนะฮะแล้วก็ออกไปนะฮะให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะฮะ จะ600แล้วนะฮะก็เราจะถ่ายทอดสดนะฮะ อันนี้ผมก็เพิ่งจะประจำการนะฮะกับคัน เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะจากช่างเปิ้ลเครื่องซิ่งนะฮะโปรสปีดไทยแลนด์นี่ฮะชมหน้าช่างเปิ้ลนะ ส่วนในเที่ยนี่ใครก็ไม่รู้นะเด็กที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะฮะ คุมลายนะฮะจาก ออฟโปรสปีดนะฮะเมื่อคืนยกล้อชิบหายนะเจ้านี้ฮะนี่ฮะออฟโปรสปีดนะฮะ ขับโดยผู้ใดเดี๋ยวเบิ่งก่อน ไอ้เหม่งเบิร์ดนะหรือเบิร์ดเหม่งนะเนี่ยฮะเหม่งเบิร์ดหรือเบิร์ดเหม่งนะฮะ นี่ฮะ วันนี้ฮะแตะพื้นครั้งแรกฮะกับ half frame คันนี้ฮะ ลองดูฮะดูแค่200 เมตรนะฮะว่าทรงรถเป็นยังไงเดี๋ยวให้นาจิต ได้ดูกันนะฮะ มากองเชียร์โปรปีฮะอยู่หน้าเส้นหมดนะฮะ ยางที่เลือกใช้นะครับเป็น Hoosier นะ รุ่นนี้เป็นรุ่น F55 Pro นะฮะ น่าจะเป็นทางรถของออฟนะฮะนี่ครับเจ้าของรถนะ ผมหน้าเจ้าของรถนะหล่อโคตรนะฮะอันนี้ฮะเมื่อคืนเป็นไงครับยกฮะเก่ง
มันครับ
มันฮะ
มันดิ
มันดิ วันไหนนี่กวยอะไรทำกวยอะไรก็ไม่รู้ครับไม่มีประโยชน์หรอกครับ แชร์ไปนะครับเพื่อนๆแชร์เลยฮะเพื่อนๆครับรบกวนเพื่อนๆแชร์นะแชร์ออกไปนะ นี่ครับเสียนนท์ฮะเสียนนท์ฮะ อ้วนถึมดำนะฮะ ฉายาอ้าวคนดูพร้อมนะฮะเบิร์นนะแชร์ออกไปเพื่อนๆขอคนดูเยอะๆแชร์เยอะๆนะฮะเรานานๆได้ถ่ายทอดสดเดี๋ยวแบตมันจะหมดแล้วเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเราก็เลยรีบถ่ายให้ดูก่อน นะฮะ นี่ฮะสาดอมฮะสาดอม
สวัสดีครับผม
นี่ครับสาดอมครับ ร้อนยังวะยาง พยายามมือนิ่งที่สุดแล้วนะฮะผมไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับยืนเหยียบลายไว้ฮะเหยียบลายไว้ฮะเดี๋ยวนักแข่งต้องถอยกลับมาลายเดิมนะฮะ ลายนี้จะเป็นลายเหนียวนะฮะ แชร์ไปครับเพื่อนๆครับแชร์ไปเลยครับขอบคุณมากนะสำหรับเพื่อนๆที่กดแชร์นะผมดูอยู่นะฮะใครกดแชร์นี่ กดแชร์ทีฮะ เอาไปเหยียบน้ำนะอ๋อ ห่วยห่วยห่วยคอยเสียอยู่นี่ดีกว่า แชร์ไปครับขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนที่แชร์นะฮะ ขอบคุณมากครับแชร์ไปนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามคลอง5นะซ้อมรถนะฮะ ซ้อมหาทรงรถครับเพื่อที่จะวิ่ง Souped Up Thailand นะฮะเราเริ่มซ้อมกันแล้วนะฮะ นี่ครับ burn ล้างหน้ายางไป แชร์ฮะแชร์กดแชร์นะรบกวนเพื่อนๆกดแชร์แล้วก็ยอดไลค์นะฮะกันนำกันเข้ามาครับ กันนำมาเลยมา มี